ก็ เอฟ เก้า ไปนี่ เอฟ เก้า
สัตว์กาลิโอมึงมานี่เลยมานี่เลยกาลิโอเก็บไว้
อาม
หืม
อย่าได้ไซออน
ห้าวิครับ
ได้เลยครับจัดการให้ครับ ปักหลังกระดาษแล้ว
โอเคนะครับไม่ค่อยสบายใจหน่อย
แต่มันสู้กูได้
โอ้โหเดี๋ยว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 
โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวกูไม่แตกว่ะ
เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหยุดสับเนี่ย
ไอ้อามดู ดูความตายของมัน
อืม
กูเจอมึงเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย ไอ้เท่ เฮ้ยยังไม่ล้าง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 ไอ้เหี้ย เว้ย
แม่งสับ
เฮ้ย ได้เหรอวะ เฮ้ยคุณสู้นภัสได้วะเต้
お前はもう死んでいる。何？
มึงก็ดูแล้วกันอ้าว
ที่หนึ่งก็ที่หนึ่งเหอะ
เฮ้ยเดี๋ยวถือว่าตายแล้วทำไมแซงกูเลือดเหลือแค่เนี้ย โอ้ตายแล้วไอ้เหี้ย ต้องตาย เออ เฮ้ยหรือว่า ไอ้เหี้ยยังไม่แพ้นะ โอ้ยไม่ใช่เขาได้สับที ช่วยด้วย
ทุบ
สับแม่งเลยสับแม่งเลย
โอ้ดูสอบเลย
ทุบแม่งไอ้เหี้ยทุบ
อ๋อ ไอ้เหี้ยโดนสาบดิเออ
ทุบแม่งเลย
เป็นขยะเลย
เออ จีจี
เอ้ยไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ฮะ
โอ้โหไม่แน่ก็เฮียแล้วโอ้วา
นั่นไง เอ้ยมันสับมาทางนี้ได้ไงวะ มันสับมาทางนี้ได้ไงวะมันหันไปทางนี้ไม่ใช่หรอลาก่อนเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูทำกูทำบิวนี้มาเพื่อตบจะได้ จะได้มันไปไหน
จะได้โดนกูตบเลย